สวนธรรมโคกระกา ตั้งอยู่ข้างวัดสุขสำราญ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ ตามความดำริของพระครูภาวนาวิหารธรรมวิ หรือพระอาจารย์มหาเหล็ก จันทสีโล ตลอดชีวิตการเป็นพระสงฆ์ของท่าน หลวงพ่อทำความเพียรทั้งทางด้านปริยัติและปฏิบัติ ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดสุขสำราญ เป็นเจ้าคณะอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ มีวัดในปกครองถึง 20 วัด 15 สำนักสงฆ์ นอกจากงานในการบริหารปกครองแล้ว กิจนิมนต์ของท่าน คืองานสอนกัมมัฏฐาน ซึ่งท่านถือเป็นงานที่ท่านให้ความสำคัญที่สุด ไปแต่ละครั้งไม่ต่ำกว่า 7 วันหรือ 15 วัน ปัจจุบันท่านสอนประจำถึง 7 แห่ง 7 จังหวัด ได้แก่ วัดสุขสำราญ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ โพธิปักขิยธรรมสถาน ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทย จังหวัดปทุมธานี มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สวนธรรมหาดเสลา ตำบลเขาดิน อำเภอเก้าเลี้ยว จังหวัดนครสวรรค์ บ้านสบาย อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ศูนย์วิปัสสนาบ้านจันลม จังหวัดสุรินทร์ 19 ปีของการภาวนาพุทโธ และ 25 ปีของวิปัสสนาสายพองหนอยุบหนอ หลวงพ่อเดินทางไปสอนกัมมัฏฐานอย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย โดยท่านมีปณิธานแน่วแน่ว่า งานนี้เป็นงานสร้างพระอริยะ บุคคลจะได้มาช่วยกันจรรโลงพระพุทธศาสนาให้มั่นคงรุ่งเรือง เป็นงานสร้างบุคลากรที่มีคุณธรรม เพื่อทำให้ประเทศชาติจะได้ร่มเย็นเป็นสุข ปัจจุบัน หลวงพ่ออายุ 63 ปี อายุพรรษา 43 พรรษา วันแล้ววันเล่า ปีแล้วปีเล่าที่เวลาล่วงผ่านไป ครั้งหนึ่ง ในวันคล้ายวันเกิดอายุ 60 ปีของท่าน ท่านให้ธรรมะว่า เราล้วนเดินสู่ความตาย ก้าวเท้าขวาก็ตาย ก้าวเท้าซ้ายก็ตาย ก้าวเข้าสู่ความตายทุกขณะจิต ด้วยเหตุที่ความชราภาพเพิ่มขึ้นทุกขณะ แม้หลวงพ่อจะเคยพูดว่า เรื่องความอดทนแล้ว อาตมาอดทนมาก แต่มาวันนี้ ท่านถึงกับออกปากว่า เหนื่อย อีกไม่กี่ปีหลวงพ่อพระครูจะอายุ 70 และคงจะลดการเดินทางไปสอนยังที่ต่างๆ ด้วยเหตุนี้ สวนธรรมโคกระกา สถานปฏิบัติธรรมจึงถือกำเนิดขึ้น คงจะถึงเวลาแล้วที่ลูกศิษย์จะเดินทางไปเรียนกรรมฐานกับหลวงพ่อ สวนธรรมโคกระกา ตั้งอยู่บนเนินดิน เนื้อที่ 18 ไร่เศษ ร่มเย็นร่มรื่นด้วยต้นยางนาอายุนับร้อยปี ล้อมรอบด้วยนาข้าวอุดมสมบูรณ์ สถานที่สงบเป็นสัปปายะ เป็นสำนักปฏิบัติธรรมสำหรับพระสงฆ์และฆราวาส ผู้ที่ตั้งใจทำความเพียรในการภาวนาจริงๆ จะไม่มีอะไรที่เกินความจำเป็นไว้บริการ มีเพียงอาคารสถานที่ที่หลวงพ่อสร้างให้สะดวกที่สุด ปลอดภัยที่สุด อาหารก็กินตามสมควรเพื่อบำรุงธาตุขันธ์เท่านั้น การสมัครก็เพียงโทรแจ้ง ถ้ามีที่พักก็เข้าพักได้ ถ้าที่พักเต็มก็กางกลด ขณะนี้ศาลาปฏิบัติธรรมใกล้เสร็จแล้ว พื้นชั้นล่าง ปูกระเบื้องเหมือนพื้นหินแกรนิตสีเทาอ่อน พื้นชั้นบนเทปูน ปูทับด้วยกระดานไม้ตะแบก หน้ากว้างแผ่นละ 8 นิ้ว ลงพื้นด้วยเชลแล็กกึ่งตัดหนึ่งด้าน เวทีเป็นโครงเหล็ก ปูด้วยไม้ตะแบก ประดิษฐานพระประธานปิดทองคำเปลว หลังคากรุฉนวนป้องกันความร้อนและเสียง เหลือเพียงเดินไฟฟ้าและทาสี คาดว่าการก่อสร้างจะแล้วเสร็จภายในเดือนสิงหาคมนี้แน่นอน ห้องอาบน้ำห้องสุขา 21 ห้อง ปูกระเบื้องแล้ว กำลังติดตั้งเครื่องสุขภัณฑ์ มีม้านั่งยาวหน้าห้องอาบน้ำที่ระเบียงด้านข้าง บริเวณโดยรอบเป็นซุ้มไม้เลื้อย ต่อไปก็เป็นกุฏิพระ เรือนแถวสำหรับโยคี โรงครัว งานก่อสร้างรุดหน้ารวดเร็ว งานออกมาดูดี แข็งแรง เรียบง่าย สวยงามเกินคาด ขอเชิญชวนศิษย์กรรมฐานทุกท่าน ท่านสาธุชนผู้มีจิตใจงาม น้ำใจดีทุกท่าน มาร่วมกันสร้างสวนธรรมโคกระกา ให้สำเร็จสมดังกุศลเจตนาของหลวงพ่อพระครู ทั้งนี้เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ